ຮາຍ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງອາລິຕ້າສາວຜົມຍາວເຊັ່ນເຄີຍເດີ້. ມື້ນີ້ອາລິຕ້າກໍຢູ່ບ້ານສວນຄືເກົ່າ บัรยากาศเงียบเหงาเช่นเคย <laughs> มื้อนี้อาริต้าจะขับรถเก๋งเข้าเมือเฮือนในเนาะ หรือว่าเฮือนเก่า เฮือนข้างตลาด สิไปเบิ่งรถที่อ้ายเผิงเลาฝากมาให้เนาะ รถจะเป็นรถไฟฟ้าที่เฮาเอาจากพ่อแม่ หรือว่าขอนำพ่อลงไปขี่อยู่ปากเซ ไปขี่ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว บัดนี้แบตมันมีปัญหา มันบวมหั้นนะ แล้วกะขี่บ่ได้ จอดไว้ก็ประมาณโดนเติบเนาะ โดนเติบเนาะ บ่ได้ใช้ ว่าสิเอาไปแปลงก็บ่มีโอกาสได้ไปแปลงจักเทื่อ เพราะว่าย้านยากเนาะ คนที่ประดิษฐ์ขึ้นมากับคนแปลงมันผัดคนละคนกัน ก็เลยบ่อยากเฮ็ดหยัง บอกให้อ้ายเผิงฝากรถลงมาให้แหน่ เพื่อเอามาแปลง หรือว่าเอามาเบิ่งว่าสภาพมันเป็นแนวใด ให้อ้ายเฮ็ด ให้อ้ายจัดการเนาะ มื้อวานนี้พ่อแอเพิ่นข้ามไปมุกดาหาร ไปซื้ออะไหล่รถมาใส่รถใหญ่เพิ่น แล้วกะพอดีรถเมล์หั้นไปจอดอยู่เฮือนเจ๊ขาว เอาลงอยู่เฮือนเจ๊ขาว เจ๊ขาวเอาไว้ให้ พ่อแอก็ขี่โดยสารมา ก็ฮับมา ตอนนี้กะรถฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเบิ่งสภาพรถสิเป็นแนวใด อาริต้าว่าสิแปลง หรือว่าสิ เขาฮ้องอีหยัง รีโนเวทรถใหม่เนาะ ว่าสิเบิดงบเท่าใด สิไปถามอ้ายเบิ่ง แต่ใจหนึ่งก็บ่อยากขี่แหละ บ่เอาลงไปแหละ มันยากเนาะ <laughs> มันยาก ถ้าเบิ่งว่าแปลงเบิดงบเท่าใดทุกคน แต่ยังตัดสินใจบ่ได้ว่าเฮายังสิเอาลงปากเซอีกบ่หั้นนะ เพราะว่าขี่อยู่บ้านนี่ก็รถก็บ่พอกันขี่แหละ ในใจอยากซื้อรถจักรพู้นแหละ เพื่อไปขี่ ปะ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนแล้ว เบิ่งรถแต่ละคันอยู่เฮือน ขี้ฝุ่นโอบเบิด ยามขี้ฝุ่น ยามลมเนาะ นี่เด้รถเฮา เฮ้ บ่แม่น <laughs> มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถเฮา เช็คเบิ่งแล้วบ่ สภาพเป็นแนวใดป้า คือสิแม่นเพิ่นเอาไปล้างเด้นี่ <laughs> ตอนอยู่ห้องอาริต้าแหละ จอดไว้นอกเนาะ ขี้ฝุ่นเลย
อ้าว
อิหยัง หนูไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> สองมื้อก่อนทุกคน อาริต้าขี่รถคันนี้ไปหลิ้นอาสาพรเนาะ หลิ้นอาสาพร ขาไปก็ปกติ ขามาแล้วแม่นว่าเกิดปัญหาเนาะ มันเป็นหยัง
ก้านสูบขาด
แล้วก็หยังอีก
ซับแตก
แล้วก็หยังอีก
เออ แค่นั้นแหละ
ย้อนสาเหตุหยัง เกิดได้หลายสาเหตุบ่ ต้นคุ้ม
บ่แล้ว บ่กวดน้ำ
กวดหั้นแหละ ตอนไปเฮาก็เติม
<laughs>
ตอนไปก็เติม
บ่โทษไปดอก มัน
มันสิเพอยู่แล้ว ทอแต่ว่าเฮามาขี่ตอนมันสิน็อกอยู่แล้ว <laughs> รถคันนี้แหละ บุป่าบุดง พ่อแอขี่ไปเวียกไปหยัง ไปฮอดเวียงก็เท่าใดเทื่อละ บัดอาริต้าจับมาขี่หั้นน่ะ เพซ้ำ <laughs> ขี่ได้ปกติบ่รถเรือง
ใช่
เรือมี ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่เอามาล้างซื่อ
ไปบุอีหยังอะ คือเละแท้
คุ้มในหน้าห้องหั้นแหละ
บ่แม่นดอก
ตัวใด
เนี่ยมันติด บ่อนเขากำลังสิปูยางไปล่าง ตีนบ่
บ่น่า บ่ได้มี
ยางปูทางน่ะ
อยู่พุ้นบ่ได้มีนะ มันมีแต่ทางแล้วเบิดแหละ มีแต่ทางคุ้มหมดแหละ
ทางคุ้มมันสีน้ำออก
นึกไสอารันเด้ซะ สั่งไปไส
ติดกล้องวงจรปิด
อยู่ตลาด
เขาจะเอาขี้เหงื่อมาถิ่มใส่รถไถเต็ม มันบ่เห็นฮอดรถไถ
จึงสิได้ฮู้เนาะว่าของไผเป็นของไผ <laughs> เอ้า เดี๋ยวถ้าอารันมาแหละทุกคน เฮาจึงสิให้อ้ายเบิ่งว่าสภาพรถนั้น เฮาต้องได้เฮ็ดหยังแหน่ เบิ่งแบตเฮามีจักก้อนเกาะ
หก หายไปก่อน
หายซะบ่ จักเลยซะ <laughs> น่าจะตัวบวมหัวบ่จัก แล้วออก
ได้บ่
บ่ฮู้
แน่ ขนาดเขามาออกก็ยังบ่ฮู้
<laughs> อ่ะ เอาละทุกคน เดี๋ยวถ้าอ้ายมา ช่วงนี้อ้ายก็ว่างเนาะ เพราะว่ารถลูกค้าเพิ่นเฮ็ดนั่น ส่งครบแล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดรถน้อง อันนี้รถพ่อแอ มารีวิวหน่อยแม่ปลา รถคันนี้ ยังบ่ทันรีวิวได้นี่ รถใหม่เพิ่นได้นี่ อันนี้ก็รถไฟฟ้าคือกัน แต่ก่อนค่ะเป็นรถวิบากบ่วะ จักรถอีช่างผสมไปนี่แหละ มีไผอยากได้กะพร้อมขายเด้อ ขายคันเท่าใดนี่ 70,000 <laughs> ไปซื้อรถคันอื่นดีกว่าเพิ่นว่า อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า สากเทื่อหนึ่งนี่ไปได้ 80 กิโลบ่ และกะความแฮงนี่เท่าบ่รถไฟฟ้าอันวิบากโทพ่ออดอยขี่
สเปคเดียวกัน
สเปคเดียวกันเลย อาริต้าลองขี่แล้วทุกคน สัตว์ดวดๆโลด บ่กล้าจับ ย้านมันดีด <laughs> แล้วเฮาสิมารีวิวให้เบิ่ง ถ้าอ้ายมาก่อนเนาะ
หามาเลย
หายัง ถ้าอารันมาก็ได้
ไปติดกล้อง ไปเบิ่งติดกล้อง รีวิวพวกเขาไปที่เนี่ยมาติดตลาด
<laughs> บอกผ่านนี่เลยบอกมาหามาถิ่มบอก ยังเองบ่ได้ เจ๊ต้องใส่แห้งผู้หญิง
ไทย
จักกิโล กูคือบ่ให้หมูยอผู้เดียวซะ
พี่ยอม
เบาๆหนึ่ง เอามาเห็นยัง
ไปให้ บ่าวทวนอยู่บ้าน
ไซลัน
ยัง
กดเสกเบิ่งไล่รถ
มาอะไร
รถมาแต่ปักเซเป็นยังไง
ยังนั้นยังเบิ่งผูกปัจจิโร่อะไรกับเบียน
<laughs>
รถตัวเองกับพาวเวอร์หนักอยู่
มีปัญหาบ่
ทำมือกับหมอนำหัวอยู่
เอาเบิ่งคร่าวๆอ่ะ
หมอไฟ
หนึ่งหมอไฟ
มันคือบ่เห็นหน่วยหนึ่ง
บ่ฮู้ มันอาจจะไข่แหละเขาถอดออกติบ่
โอ้
จะได้ก็สิเปลี่ยนทุกหน่วยแต่ว่า
โอ้เบิ่งแอวมัน
มันใช้งานบ่ได้เบิด 4-5 หน่วยแต่ว่า
บ่ มันโดนพก
ก็ใช้บ่ได้เบิด 4-5 หน่วยกันยังวะ เพิ่นบ่เฮ็ดหยัง สภาพนี่ก็งามเลยทุกคนคันล่าง <laughs> ตานี่เอาใส่เองบ่วะ ถ้าจือบ่ผิด
เขาต่อถือใช่เนาะ
อ้าวเนาะ เอาไปให้สร้างโต ไม่ใช่ใส่สางมัน
จักเลย
อีป้าจะเอาใส่สางมาอยู่ติ ใส่สางมัน
ไม่ใช่เลย
มาเออนี่เด้ นี่ใส่สางมัน เปลี่ยนแบตก็น่าจะ ก้อนละเท่าไหร่
ก็มา5-6 แสน
5-6 แสนต่อก้อนหนึ่ง งบประมาณในการ แปลงให้มันขี่ได้ปกติก็อยู่ประมาณ ปกตินี่มี6หน่วยบ่เห็นหนึ่งเหลือห้า
ยังแบตก่อน
ประมาณ
ใช่บอก
หลายล้านเติบ
ตัวได้เลย5-6 แสน
แต่ก็ไข่เนาะที่ว่าลุงเพิ่นโอนเงินมาให้อาริต้าเอามาแปลงเพื่อให้ขี่ได้ปกติ ในงบ 200 ปะ ก็สิบ่มีหยังแหละพามาเบิ่งรถส่ำนี้ซื่อๆ
ง่ายกว่าไหนวะต้องง่าย
อยากหัวหั้นนะขี่ไปเทื่อเดียวกะเฮ็ดเพสำรถคันนี้ อาริต้าจังเป็นโตปัญหาขนาด อะไร
ดอกไฟที่มันใหญ่กว่านี้นะมันแจ้งกว่านี้นะ
มีแขกมาบ้านค่ะ
เนาะ
กินแบบไหนนี่กินแบบไหนนี่
แขกมาบ้าน
จัดไปสิคะลูก
พี่มาพี่
คอยคือ
จัดไปสิคะลูก
ว้าย
มาต้อง
มาใส่
เอ้ย
จุ่มแล้วกันนั่น
สบายดีก่อนสบายดี
คอยคือบ่ฮู้แนวเฮ็ดบัด
เฮ้ คิดฮอดชาลิต้าอยู่บ่
มาแล้วที่กิน
เอ้ยทีนี้บ่หายยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
ยี่หวานเห็นไหมยี่หวาน
มา
ยิงจ้ะ
เอาผักมาแม่เอาผักมาใส่ถังนี่ล่ะ
ฮะ มันจะเบิ่งผู้สาว
ชาลิต้าถ่ายคลิปอยู่จะไหนจึงเบิ่งเด้อ
เบิ่งผู้สาว
เนาะ
กำลังอินกับผู้สาว
เบิ่งผู้สาว อยากเบิ่งผู้สาวบ่รู้มาหาอยู่น้ำเผามาลูกมา
โอ้ no no
ยุบผักมาใส่ให้ผม
เนาะ
มันสิหยังก่อนนี่
นี่เบิ่งน้ำเผาอยู่
กิน
มีหลาย
สาว
แม่เฒ่า
ซีนบ่ว่าตับบ่ว่าไตบ่ว่าเสือบ่ว่าสิง
แม่เฒ่า สบายดี
สบายดีมาเด้อกินจุ่ม
แมวก็มีเว้ย
จุ่มยัง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จุ่มงัว
เอาคุณมาแม่ผู้สาวนะ
จุ่มอมโบอมโบ
เข่าอยู่บ่เพชรเข่าก็มาเสาไม้
แม่เฒ่าตัดทรงผมใหม่ทุกคนเป็นสาวผมสั้นเดี๋ยวนี้นะ
สาวกับผมเฮียนอันนี้
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ให้อยู่ดีมีแฮงบ่
ว้ายมันด่านฮ้อนเด้
โอ้ จะเสียไปทางไหนบาดนี่
เอาไป
มาพี่
บ่
พุ่นไปเพิ่มพุ่น
มาพี่สิไว้พี่
เอาไปเพิ่มพุ่นสิโซโลวนเนี่ยจังหน่อยเออเออโอเคเอาไปพุ่น
เอาลงพูดแล้ว
จ้าพุ่น
จุ่มบ่มีแนวคีบอ่ะที่ได้
ยินบ่ถามนี่
สู้เด้
ฮะ
สบายดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ใครถาม
เอา
สบายดีสบายดีมาเด้อกินจุ่มเพียเด้อมาเด้อมาเด้อ
สบายดี
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ความหมายเดี๋ยวนี้หันเป็นจังใดอาการ
อาการไปซักยาเมื่อวานนี่
ไปหาหมอทุกทิศ
มื้อนี้นะแข็งแรงแล้ว
มืออื่นไปอีก
แพงหมอขึ้นฮอดหมอตลอด ระวัง
จองดีพอมากิน
เออลืมจองแล้ว
เออไปเอาแนวตองมาไปลูกไปมันมีแนวหนึ่งแนว
จองก็มาชูไม่พอเราไหม
เบิ่งเอาทิชชู่อยู่รถ
ป้าดโทรลมกระแพนามี
มันไว
โทรศัพท์อาได้หัน
ไปแล้วคือดี
วางมันถูกเด้อ
กินได้บ่จุ่มเบียมันสินัว
เบิ่งเห็ดคลีงนี่ไป
ปุ่นปุ่นเออจับไป
มันยอมปะอีกได้
บ่ได้
พี่เจ้าที่ย่างเป็นเลย
เบิ่งก่อนสิเอาส่วนนี่ก็สิเอา
กี่ชั่วพร้อม
มันซุกเลยจะบอกว่าถาม
ย่างไปไหนไปเลย
รู้จักแล้ว
ผลบวชออกมาคืนเนี่ย
มันยำบ่ได้
มันคิดว่าเข้ามาเห็นเลยค่ะ
มันหยาบ
จากกะกินตับต
เฮ้ยล่ะ
ี
หาแนวนะหานามา
อันไปเอาจ้องนะอยู่ทางล่างนี่ล่ะ
ต้องเรียนต้มแล้วนี่
แม่นฮาสิต้มฮาสิลวกให้
ลวก ไม่เอานะ
ตอนนึง
จะคิดว่าอิหยัง จะคิดว่าเป็นหยัง
ไม่รู้สินั่นมันอะไร
ฮะ
อ่ะ
เออวิปครีม
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเนาะ มาเด้อทุกคนกินจุ่มเพีย
เอาไปมันครีมแทนนะคะเด้
นี่ มีตับไตใส่พุงหมักไข่ลงไข่ลัง
ไม่ทู่ ไม่ทู่ก็บ่มี
สมองมีเบิด ถ้าอารันมาก่อนถึงเอาไม่ถูก
บ่มีจักอันเถอะไม่ถูกลองหา
มันคือว่ามีเต็มหลัง
เบิด
บ่มีเบิดแล้ว ผักเฮาก็จะมีผักหอมป้อม หางผักบัว
ไปเก็บของผมลาบ่ไปเก็บ
ผักข้าวทองเออบ่แม่น ผักอิหยังก่อนแม่เนี่ย
เอาเสื้อมาผูกไว้ก่อนอันนั้น
ผักอิหยังก่อนนี่
ไปแล้วจังบ่มี
ผักโหระพา
เออโหระพา
ผูกหาที่ตั้งไว้ก่อน
ใส่ไม่รู้
ผักโหระพาแล้วก็หลักๆนี่แม่นผักปังเนาะ
เอาตักให้พ่อเฒ่านี่อ่ะ
เพื่อนเฮามักกินผักปัง
เดี๋ยวมันบานสุก
ว้าสุกแล้วมันสุกแล้วมันสิแข็งไหน
ไปจุ่มให้
มามามาสิเฮ็ดให้มา
มีจ้องกันเอาจ้องให้แล้ว โอ้ยกำลังสิด่านมือนะนะ
แพ้เสร็จมันก็บ่อยากอันนั้นถ้าบอกเอาทิชชู่ซัก
โอ้กินได้ละตับเจ้าค่ะ
จับเจ้ามาเจ้า
คุณเอ้ยน้ำเจลคุณเจลคุณไม่เถา
นี่
น้ำเจลไม่เถาบ่ใส่เพชร
เจ้าไม่เท่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดนะฮะ
เจ้าข่อยบ่ได้ใส่หมกพริก
เพื่อไม่ทูสิมา
ไปตักใส่หมดแล้วบ่ได้จ้ำซ้ำ
มาเฮาสิตักให้ โอ
ตักใส่ถ้วยน้อยต่างหากให้แล้ว
้ จุ่มเขาไม่เท่า
ตักเกียวให้พ่อเฒ่าแน่
บ่
เผ็ดได้ปะเท่า
กินได้เจ้ากินแล้วไปเอาหลาน
บวงหนึ่งให้แล้ว
ใครเอิ้น
อันนี้ กูน่ะว่าโทรศัพท์กูน่ะ ว่าโทรศัพท์กู
เป็นการเป็นงานได้
ว้า
บอกมันว่า
โอ้พ่อบอกมาม่ำบ่
ฮะ
เออ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ปลาปงบาดเดียว อาพ่า เจ้าเพียบ
สิไปขีดไปยัง
ของเจ้า
เอาหกแก้วหกนี้
ค่ะพอเอกับอลันมาถามไม่ถูกเลยนี่ค่ะ
พอไปถึงมา
เออเรากินงัวไปได้เลยเนาะ
อย่านะ
ใส่นี้ล่ะจักยังก็ได้
ยังบ่สุกค่ะ เจ้าต้องเอาสุกๆเด้
บ่สุกหลายก็บ่ได้ตามกันได้แล้ว
บ่เอาซุป คักได้ก็ได้
เจียวจาง
จ้างบ่
เดี๋ยวจ้าของไม่เฒ่าซีม
เอาปลาแดกมาใส่
จะปนกับของแม่เฒ่าเด้จะกินตัวเฮาตักให้เด้
ปลาแดกมาใส่มันจังบ่จาง
คลานไปในบ่ดู
นี่ยินเสียงรถมาแล้ว
พอเอาอันนั้นมาให้มันกินยาสันที่แกงบอล
บอกแล้วเราบ่กินยาแล้วกินก้อยปลาได้เด้บางแรง ไปขี่รถน้ำเผาไปขี่รถน้ำเผาไป
เงียบไปเลย ใช่ไม่ถูก
เอาเป็นตายเท่าไหนแนวเพลง
ขี่รถไป ไปขี่รถน้ำเผาไป
บ่พระเอก
ไปขี่รถ
ใช่ไม่ถูก
บอกไผ่
อ้าวอีแม่โทรบอกเจ้าบ่แม่นวะ โอ้ขี่มาคนละคันเนาะ โก้ย เออเอา
มันมาแต่ไก่นี่แหละ
เฮ็ดตั้งตีสัตว์เข้ามาบ่นี้เนาะฮะ
แตกมาเลย
ใช่ไม่ถูก เออก็ได้ว่าบ่ซื้อมาซะดอก
อาบีเอ้ยเด้อ
น่ะ สายตา อยู่กับไผนะฮะ
ทิ้ง
พอดีที
ครั้งแรกกับพระเฒ่านะ
ทิ้ง
อยู่กับพ่อเฒ่า
ทิ้ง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 
เพิ่นอุ้มร้านกับฟิวคืออุ้มอลิสตอนน้อยแหละหนาคือการปั้นหยัง เห็นบ่ คืออุ้มอลิสอีกครั้งเนาะ หนาร้านแบบ บ่พอใจอุ้มเลยหนาร้าน
จะบอกมันสิวะ
ว่าคนแพงว่า
บ่ได้ซื้อซ้ำแต่เอามาในเฮือน
แพงไงคนแพงหยาแพงหยาครับปู
เอามากินผักถั่วนี่เอาผักถั่วนี่ละลาย
ไป
แพงหยาครับปูบ่ลูกบ้าแพงบ่ลูกบ้า
บ่าวกินแบบ บ่มีไม่ถูกบ่ได้บ่
ผักปังหักกะหมัก
หอมนะ
มาหนึ่งในโอกาสหยังอลิส
เอามาผัดบ่พอกันผัดวะ
เปิดว่าใจ
สบายดีกล้องแน่
โอกาสอยาก
ดอกไฟดอกอะไรเสียบ่ได้
ผักปังอันนี้นะ
สบายดีอลิซาตาติบเด้อ
มันเลยว่าจะทุบมือก็ไม่พอ
โอกาสอยากบ่
มื้อนี้มากิน
เกิดยา
ซอยจุ
บ่แม่น
ซุป
มันจะว่าสิมาทุบมือ
ซอยจุ
จุ่มเพียเนาะ
จุ่มเพีย
ผักหอมป้อมมะพร้าวอันนี้นะ
จุ่มเฟีย
จุ่มเพียจ้า มากินตับกินไต
ว่าอยากกินแต่เฮิงแหละ
มาค่ะสดร้อนๆค่ะ
กินได้อยู่บ่
ยังไม่ได้
ประธาน
กินได้แต่ตับค่ะคุณพ่อ
ป้าทานให้รถคันนี้สะอาด
หืม
กินได้แต่ตับ
ไปห้ากะมา
กินได้แต่ตับตับตับ
เลี้ยวบ่ได้ติดติลืมเลยติ
กระติดให้แล้วแต่บันเลี้ยงจำเลยเนาะ
เอาพอแล้วกินยัง
เรื่องอ้อเลย
นั่งนั่งนั่งอีป้ากินบ่ได้
บัด เพราะอะไรมาซื้อมาตัวเขาซอยเรียบร้อยมาเลย ตับเดี๋ยวมียังซื้อมาเลยมีแต่เห็ดเจลเห็ดเจล
โอ้
แกงบอลแกงหมู
เอาไม่ค่ะบริซื้อซ้ำ
เอาไหมปลาหมอ
บอกไม่จ้าบริซื้อซ้ำ
อะไรซื้อ
เออของอลิสนะพี่
อะไรก็ซื้อมาอยู่
ไปเบิ่งอามี่เนาะป้าโทรศัพท์เฮากับทิมอยู่หันเลยติ
ลวกตับอะไรห่อลวกตับเจล
พูดได้หาก็งอนว่า
เบิ่งเนาะอามี่ความเก่งเด้อ
แต่บนย่า
เก่งเก่งหังมันยังบ่ยอมย่าง
ยังไม่ได้
อารมณ์นี่ที่หนึ่งขอแน่ขอแน่
ต้นกล้อง
ขอแน่อันหนึ่งทู ยาขอบใจเด้อ ทูยาได้ได้ทูยา ทู เขินอะไรมี่ มี่เขินอะไร
สวยจังเลย
สวยจังเลย
สวยจังเลยบอกแล้วคนเนียนกองเลย
อีดื้อ
โอ้ยจะน้อง
อ่ะเฮ้ย ไม่ให้
ทำไป
บ่ยอมย่างทุกคนเอ้ย1 ปี 2 เดือนเลยเนาะ
ยัง
เอาบ่1 ปี 1 เดือน
1 เดือนกับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 9
1 เดือนกับ10 ปลายมื้อ
1 ปี 1 เดือนกับ10 ปลายมื้อ
เออ10 17แม่นบอกว่า
อย่าหาเราบ่ต้องไล่นั่นน่ะประมาณ1 ปี 1 เดือนปลายเอา
แต่ไม่อยากค่ะ
บ่ยอมย่างจ้ายืนก็บ่ยอมยืน คานอย่างเดียว มีวิธีใดเนาะที่สิให้เพิ่นย่างได้นี่
บอกมาหน่อยดิบอก
<laughs> ลองอันจูงแขนย่างเบิ่งค่ะ
ก็ได้ ก็ย่างมันก็เข้ามา บ่อยากย่อมยืนเองอะ
ยังมายังมาเฮ้ยเออย่างมายังมา ย่างมา
เบิ่งในรองเท้า
ย่างมา เอออะไรเลย
งานแย่งนะ
ตั้งไข่ได้แล้วตั้งไข่นะ
บ่มือน่ะเห็นบ่มันลงแม่นบ่
แม่นลงตั้งไข่บ่
ให้เด้ให้เด้อ่ะก็ลงไปนี่
มันจะเสียบนอกไหม
เอาไว้น้องลิ้นนะลูกแข้งตาด้วย
อ่ะ มาทุกคน
บ่ให้น้องเด้อบ่ให้น้องเด้อ
มากินจุ่มเพียสามัคคี
รอยยิ้มที่หายไปหามันเอาหายเลยนะ
บ่ให้น้องลูก ลิ้นนั่นเด้อลูก
รอยยิ้มที่หายไปอีกอะ
บ่เจ็บแขนศอกว่าอีปลากิน
บอส
แทงน้องดูลูก
งัวนี่
อาทิ แทงอามี่ดู
มันเกี่ยวแค่สอบมันต้องพวก
จำเป็น
ให้เด้
ได้ <laughs> คะแนวเพิ่นอยากนี่แม่นบ่เป็นหยัง
แข็งแต่สารกันบูด อันนี้มันไขมันซื่อ
เออจะบ่กินงัวย้อนไขมันซื่อๆแต่ก็กิน
กินผักเอา
เบิ่งแล้วเรารีดไขมันออกจนเบิดเลยในกระโต
จุ่มผักเอา
ผักกับน้ำมันคือเรา
บอกลื่นเอาปะ
กินแกงก่อนเด้มัน
เออนะ
น้ำเพี้ยน้ำเพี้ย
จะได้
มันเป็นน้ำงัวดอกน้ำเพี้ย
เพียหยังไง <laughs> เพียงัวบ่แม่นวะ
เพียงงัว
เออน่ะ
หมดเด้อ
เกลียด
ไอ้สิกินบ่มาให้คนนี้มา
ขี้เดียดตัวเป็นกินไข่
หวานบ่
<laughs>
ขี้เดียดปลาไหลเปิดสดน้ำแกง
แล้วลองตกนะ
บ่แม่นเฮา
บ่นี่อ่ะ
ย่านปลาไหลปลาเถาแกงมันเพิ่นเด้ออยู่
มื้อนะคิดว่า
ทับแล้วมันบุกิน
แกงปลาดุก
ก็บ่กินปลาไหลเป็นยัง ปลาผัดเผ็ดจักสิ
ขี้เดียด
ขี้เดียด
ดัดจริต
มันงูมันกิน
งูบ่ได้กินจ้าบ่เกิดมาบ่เคยกินจ้ากินแต่หมากับแมว
พอเท่านี่ เผ็ดหาอยู่นำอาจารย์เตี้ยอยู่ประคัน นอกพอเท่า
บ่เคยกิน
งูอ่ะต้มงู
บ่เคยไปก่อนเลย
ตอนน้อยเคยกินเอียนแต่ว่าใหญ่มาเลือกที่จะบ่กิน
ป้าละพาเขาไป ละพาเขาไปตะกี้อย่างงูมันเกือบสับแข็งสิเรา ไปเอาอยู่ขอบไก่
หายเอามันมันก็มันเบ้าอีกนะหายไปเลยไหม
สบายดีไหม บอกสบายดีไหม
เฮ้ย
บอกสบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดีด้า
เอาอะไร
นะจะหน่อยกินขี่รถกับเขา
ปิ่นมาก่อนเลย สบายดีเด้อ
อาทิตย์ยังอาทิตย์มาเห็น
อ่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อสิมากินให้ทุกคนเบิ่ง กินในตอนหนึ่ง
ผู้สาวเบิ่งผู้สาว
อ่ะอย่าฟ้าวลัน
โอ้เสียงนี่
เนี่ยน้ำพอกินก่อนตอนหนึ่งเนาะเพราะว่าลิต้ายังไม่ทันได้กิน
การห้องเต็มเลย
เจียวเพียใหญ่
นี่มันต้องแบบนี้ขาเสือตรงนี้
เปี้ย
อันนั้นน้ำก้อนนะจ๊ะ
หากินเรื่องเถาเนาะหรือบายโทรศัพท์
ไม่ได้กินโดนเลย
แล้วสองแม่ลูกบ่กิน
แบบแห้ง
ฮัลโหลแม่มี่ฮัลโหลไปฮัลโหลลูกใส่ฮัลโหลดิ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอนมาขี่ปวดถือก่อน
อร่อยอูมามิ ทุกคนกำลังได้ที่ เบิ่งหน้าตา อันนี้จะเป็นผักปังเนาะ อาริต้าจะปนกับแจ่ว ซินจุ่มเพราะว่ามันสิออกหวานๆหน่อยหนึ่ง
เสียงเพิ่น
อันนี้เป็นเสื้อห้องไห่เด้อดิ จุ่มประมาณ10 วิ นำฝุดบกบกบก
คนนี้
อืม
อันนั้นเนี่ย
หยาบทุกคน <laughs> หยาบ
นี่คนอื่นวะ
หยาบให้เลย หยำลายบ่ได้เนาะ
ซีโน่หรือซีโน่
พากันไปอัน
ยามดอกซีโน่เห็นนะบ่ได้ซอยมา
พากันไปอันติดดอกเขียวมาใหม่เลยยำ
ใส่สีนงเห็นเอามากินหน่อยสีนงเห็นนั่น
อ่ะ อันนี้จะเป็นตับ ยังอายฮ้อนๆอยู่เนาะ อันนี้ประมาณ 5 วิ
ก็
สั่ง
กับผักเนาะ
ยังบ่ย่างอยู่เนาะ ปีปลาย
บ่ได้ยอมย่างจะดีเลย
ปีเท่าไหร่ล่ะ
1 เดือน
อู้ มันมี
มันสิทายาก สมพอมัน
ปี 2 เดือนอะไรนะ
นี่หมอเอาหอมอันนี้มาแล้ว เอาไปติดสำมะโนครัวเด้อ มารอแหละที่ยิ้มเป็นเวท
ถ่ายคลิปอยู่ก็จักเสียงหยังเสียงหยาเนาะ
เนาะ
ลมกันอยู่ ออมแอม ออมแอม
มันหล่อ มันเป็นตาแพงเนาะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาขอปิดคลิปก่อนเด้อทุกคน
ถ้าไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วมันต้องมีรูปติด
แซ่บหลาย อากาศแบบเย็นๆนะ อยู่สวนนี่ประมาณ 18 17 18 องศาเนาะ กลางคืนมา
เห็นแบตอีหลีหรืองูนี้
เย็นๆ
จับเท่าไรกับแดงแดง เจ้าครับ
สิได้ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ ปิดแล้วบ่มีใครสนใจหยัง
ต้องเฮ็ดอะไร โอ้ อู้ มาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เฮากินนี่นะ
อันนี้เลยถ่ายคลิปเลยจักเว้าเรื่องอีหยังแบบเจ้ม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 
มันมีแนวเว้าหลายนะ
ยาละ
บอกพื้น
เด้
ร้านเจ้ามันสิแบบนี้เนาะ
บ๊ายบาย
มันสิดื้อเบิ่งฮูกมันฮะ
ป๊าป๊า